วัสดีครับวันนี้ผม Tee SuperBike นะครับวันนี้ผมจะมารีวิว Ducati เจ็ดเก้าห้า คันนี้รถปี สองพันสิบเอ็ด คันนี้ ผมขับมาเมื่อกี้โคตรดีโคตรมันผมบอกเลยว่าเครื่องดีมาก อ่ะผมให้ดูรอบคันเลยอ่ะยางหน้าหลังดันลอปดอกเหลือๆนะครับแตกลายงานนิดนึงแต่พอใช้งานได้นะอ่ะให้ดูรอบคันก่อนเลยอ่าเครื่องสวยกิ๊บนะครับผมมีรอยบ้างตามการใช้งานอาจจะไปขูดต้นหญ้ามาหรือว่าอะไรมานะครับแล้วก็เท่าที่ผมเห็นนะมีรอยตรงปั๊มนะไม่รู้ว่าไปโดนอะไรมานะครับโอเคได้ท่อ akrapovic เย็ดเคไม่รู้ว่าแท้หรือเปล่าแต่ว่าเป็นคาร์บอนแล้วมันออกสีเหลืองนะครับผมทายว่าแท้นะครับอ่าปั๊มหน้าหลัง Brembo นะครับโอเคดอกยางไม่เหลือนะแต่ว่าแตกลายงานแต่ก็ยังพอใช้ได้นะอ่าหล่อจริงคันนี้ชุดสีสวยนะคันนี้ได้น็อตทองด้วยอันนี้กันรอยถังคาร์บอนอ่าน็อตทองเท่ฝั่งนี้ไม่มีรอยนะครับเรียกได้ว่าใสมากเลยนะครับมีรอยบ้างนะครับตรงนี้ไม่รู้ว่าโดนน้ำมันเครื่องหรืออะไรมานะครับตรงนี้มีแตกบ้างนะครับอ่ามีก็บอกมีนะครับไม่มีก็บอกไม่มีนะครับอ่าเป็นคนตรงนะครับส่งรถรถไปไม่มีกั๊กนะครับอ่ามีอาจจะมีนิดนึงครับนิดนึงซึมนิดหน่อยแต่ว่าไม่น่าเกลียดโอเคประมาณนี้ถือได้ว่าสวยผมขับมาแล้วเครื่องดีไม่ดีมาเตะผมเลยดีจริงไม่ได้อวยอ่าไม่สองหมื่นสี่เจ็ดสิบห้าอ่ะโอเคสตาร์ทเลยโอเคเครื่องค่อนข้างแน่นเลยคันนี้ฟังฟังเสียงเลยรอบดูรอบดูรอบก่อนดูรอบก่อนไม่มีอึกอักหรืออะไรนะครับอ่าฟังเสียงเครื่องนะครับนี่ฟังเสียงท่อนะฟังเสียงท่อนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูไฟนะครับระบบไฟเราอ่าไฟสูงครับไฟสูงอ่าไฟเลี้ยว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 ซ้ายไฟเลี้ยวขวาอ้าวไฟเลี้ยวขวาไม่ติดนะครับ <laughs> ไปไล่เอานะครับไฟเลี้ยวหลังติดนะครับไฟเลี้ยวหน้าไม่ติดนะอ่าไฟเลี้ยวหลังติดนะครับโอเค ไฟท้ายติดปะเนี่ย เอ้ยใจเย็นๆ เอ้ยกล้องตกนะครับกล้องตก นะครับเดี๋ยวดูนะอ่าไฟไฟเบรกหลังติดนะครับ ติดนะโอเค ไม่รู้ว่าติดหรือเปล่านะครับอ่าประมาณนี้นะครับ ไฟเบรกหลังติดในกระปุกเป็นอลูมิเนียม โอเค ประมาณนี้นะ อ่าเดี๋ยวลองสตาร์ทใหม่ดูนะครับ สำหรับใครที่กลัวหรือว่าแบบร้อนแล้วกลัวสตาร์ทไม่ติดอ่าเป็นปัญหาหลักของ Ducati นะครับ คันนี้ผมเพิ่งขี่มาความร้อนประมาณเกือบสามขีดเลยนะ ไหนๆๆความร้อนเกือบสามขีดนะครับ คือผมขี่มาในเมืองนะเอาสตาร์ทเลย คือสตาร์ทติดง่ายนะครับ ไม่มีอาการแบบ เอ่อตัดปัญหาออกนะครับคันนี้ ประมาณนี้ครับ โอเค ถ้าชอบยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับผม